อ่ะช่วงนี้คือจะมาช่องของโก้นะเนาะโอเคติดตามสวัสดีทุกคน ตอนนี้กำลังคัดแยกหอย <laughs> ดูตัวหอยใหญ่มากเลยหอยที่นี่หอย หอยใหญ่มาก ตอนนี้กำลังแบบว่ามันโตแบบ เราเปลี่ยนบ่อใหม่ เพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะเปลี่ยนบ่อใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งขึ้น เราเปลี่ยนบ่อใหม่แล้ว ดูหอยหอย หอยแบบว่า <coughs> หอยเราต้องคัด เพราะว่ามันจะเลี้ยงอยู่ตัวที่เดียวกันแต่มันโตโตไม่เท่ากันนะนะดูมันจะโตไม่เท่ากันนะดูหอย หอยของเรามันจะโตไม่เท่ากันมาก <laughs> ต้องคัดนะ คัดออก <laughs> แล้วก็คัดหอย ช่วงนี้อยู่ในช่วงคัดหอย จะมาคัดหอยให้ดูว่าหอยตัวไหนเป็นอยู่ อยู่แบบไหนเนี่ย นี่เดี๋ยวต้องดูดีๆด้วยนะ แบบว่าดูหอยว่าเราจะคัดตัวยังไงมันดูหอยเขาจะอยู่หอยสุขภาพดี มันก็จะอยู่อย่างนี้เนาะเนาะนี่คือหอยสุขภาพดีเนี่ยเออเราออกมาเออเราจะมาคัดเอาเอาตรงนี้ก่อนก็ได้ มองไม่ค่อยเห็นนะใช่ไหมจะมาคัดหอยนะ ว่าหอยเป็นยังไง เราจะมาคัดหอยแล้วเสียแล้วก็ไปโน่นมาคัดหอยนี่จะมาคัดหอย หอยหอยหอยของเรา หอยของเรามันก็คือหอยของเรา จะมาคัดหอยลงไปเลี้ยงใหม่ เพราะว่าเราเปลี่ยนบ่อใหม่ ไม่ใช่ เราเพิ่มบ่อใหม่อีกสองบ่อพรุ่งนี้เช้าเราจะทำบ่อนะ เราจะทำบ่อใหม่นะนะทำบ่อใหม่เพิ่มสองบ่องั้นเราก็ต้องมาขุนใหม่ว่าตัวไหนมันเหมาะกับอยู่บ่อไหน เพราะหอยมันจะมีหลายรุ่น <laughs> เราต้องมานั่งคัดแยกว่า หอยด้วย หอย หอย ไอ้หอยจะมีหลายรุ่นนะเออ เราก็ดูว่า เออ เราต้องแยกว่า อันหอยรุ่นไหนมันจะอยู่รุ่นไหน อืมดูตอนนี้ก็เรากำลังคัดหอยอยู่ อืมคัดหอยแล้วก็นั่งคัดหอยกันไปนะ แล้วเราคัดเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันอีกรอบนึงแล้วกันเนาะนี่หอยตัวใหญ่มากเลยไหม <laughs> มืออาจจะไม่สวยเพราะว่ามือเราทำงาน มือเขาทำงานอย่างนี้แหละ นี่คือหอย ที่เราเลี้ยงไว้โอเคนะนี่เรากำลังคัดหอยอยู่เดี๋ยวเราคัดเสร็จเราจะมาดูอีกครั้งหนึ่งโอเคนะทุกคน โอเคค่ะ